ต้อนรับเข้าสู่พิธีไหว้ครูสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ น้องๆที่มาถึงแล้วนะครับ หลังจากไปรับสติกเกอร์จากอาจารย์แล้วเนี่ยก็ขอให้มานั่งเป็นครึ่งวงกลมก่อนนะครับผม โดยขอให้อยู่ในความสงบแล้วก็รอเวอ่ารอเวลาเข้าสู่พิธีการสักครู่นะครับ
ค่ะนับตั้งแต่ก้าวแรกที่เราทุกคนได้เข้ามาในสถาบันแห่งนี้ คงจะได้เจอสิ่งต่างๆมากมาย ที่ไม่เหมือนกับสถาบันเดิมที่พวกเราได้จบออกมา เพื่อนใหม่ อาจารย์คนใหม่ การเรียนรู้รูปแบบใหม่ อาจจะมีสิ่งที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ซึ่งสิ่งนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ในชีวิตก็ขอให้เราทุกคนอดทน ตั้งใจเรียนเพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง และเพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็จะมาแสดงความเคารพ ความกตัญญูต่อครูอาจารย์ของเรา เพราะกว่าที่จะได้มาซึ่งความรู้ความสามารถ เราต้องอาศัยครูชี้แนะอบรมสั่งสอน ขอให้ทุกคนระลึก ขออภัยค่ะ ระลึกนึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ค่ะ
ครับผม โดยการไหว้ครูครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราในฐานะที่เป็นนักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ กว่าที่เราเนี่ยจะผ่านเข้ามาเป็นนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ พวกเราเองเนี่ยก็ผ่านความพยายามและความลำบากมามาก จนในวันนี้นะครับ พวกเราเนี่ยได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ ในจุดที่เรานะครับ เป็นนักศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วเนี่ย ก็อยากให้พวกเรานะครับ รู้สึกภูมิใจที่พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเรียนที่สาขาแห่งนี้นั่นเอง เอาละครับ อ่า น้องๆชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สองนะครับ ก็น่าจะมากันครบแล้ว ก่อนที่เรานะครับจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะเป็นการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนั่นเอง ซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมนะครับ ที่สืบต่อกันมา และเป็นพิธีกรรมนะครับ ที่ประกอบเข้ากับความเชื่อทางศาสนา ซึ่งมีมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นขนบธรรมเนียมนั่นเองนะครับ โดยจะเป็น พิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ จะเป็นพิธีหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเสริมพลังใจนะครับ ให้เข้มแข็ง แล้วก็มีขวัญที่มั่นคงนั่นเองครับ
ค่ะคำว่าบายศรีสู่ขวัญมาจากคำว่าบายศรีหรือข้าวขวัญ เกี่ยวข้องกับคำว่าข้าวและสิริดังนั้นบายศรีจึงเป็นพิธีกรรมในการกระทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นเมื่อกระทำกันต่อต่อมาจนถึงในปัจจุบันกลายเป็นจารีตหรือขนบธรรมเนียมหรือประเพณีสืบเนื่องต่อกันมาโดยไม่ขาดสายจนเรียกว่าวัฒนธรรมค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการแสดงของนักศึกษาชั้นปีที่สอง ที่มีชื่อว่ารำบายศรีสู่ขวัญนะครับ โดยการแสดงชุดนี้นะครับ ฝึกซ้อมโดยนางสาวกฤติยาพรพลการแสดงชุดนี้นะครับ จะเป็นการแสดงที่เน้นความสวยงาม ความสร้างสรรค์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ฟังกันได้เลยนะครับ
สีสีเอ๋ยวันนี้ เป็นวันดี ฤกษ์ยามเย็น จึงได้เชิญบายสี คืนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็นมีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพา ภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานานายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
เปิดดังแล้ว สุดแล้ว ข้างหน้าดังมากเลย ข้างหลังไม่ค่อยได้ยินหรอก ไม่น่าไม่น่าต้องเปิด ที่ฉันพยายามซูมแล้วแต่มันเห็นไม่ชัด ซูมไม่ได้ มันไม่ชัดอะ
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ โดยการแสดงชุดนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่รุ่นพี่ได้จัดขึ้นให้กับรุ่นน้อง เพื่อเป็นการสานสานสัมพันธ์ สร้างขวัญกำลังใจ ที่รุ่นน้องต้องจากบ้านมาไกล และต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการต้อนรับนักศึกษาใหม่
หลังจากนี้เราต้อง
รวมถึงเป็นการถ่ายทอดความรักความอบอุ่นจากคณาจารย์
ต่อสายสิญจน์เลยไหมหรือยังไงหรือไม่ใช่
รุ่นพี่ศิษย์ปัจจุบันสร้างขวัญกำลังใจ
เออใช่ไหมจำไม่ได้อะ
สู่นักขออภัยค่ะ สู่น้องนักศึกษาใหม่
และในลำดับถัดไปนะครับ จะเป็นการเริ่มเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ โดยจะทำการผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ ให้กับนักศึกษาชั้นปีที่สองและนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ โดยจะเริ่มจากอาจารย์นะครับ ผู้ที่อาวุโส เรียงลำดับนะครับ ไปจนถึงนักศึกษาชั้นปีที่สามครับ
โดยคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษารุ่นพี่ได้ร่วมผูกแขนรับขวัญนักศึกษาใหม่ การจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญนักศึกษาใหม่ นับว่าเป็นการรับน้องใหม่ ซึ่งเป็นประเพณีอย่างหนึ่ง ที่ทำให้รุ่นพี่กับรุ่นน้อง มีความสัมพันธ์ รัก และสามัคคี ทำให้รุ่นพี่รุ่นน้องรู้สึกอบอุ่นและประทับใจ เชื่อกันว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ดีขึ้น ช่วยให้มีพลังและความเข้มแข็ง สามารถฟันฝ่าอุปสรรคร้ายๆให้ผ่านพ้นไปได้ อีกทั้งยังเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราด้วยทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ด้วยความราบรื่นค่ะ
โอ้ โอละเนอน้องเอ๋ย โอ้ เจ้าน้องเอ๋ย ขอชื่นเชยบ่มีเลยแรงไกล จะรักเจ้า ดังดวงใจ มีตายไหน นะ จะรักขวัญเจ้า
เข้ามาเข้าเป็นขวัญจิต
จะรักดังชีวิตใจคิดกรุณา ลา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  ขอให้เจ้าหายโศก
พ้นภัยหายโรค
ให้มีโชคนะน้องยา พี่จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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  พันมา ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดังใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ลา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  ลา พี่จะรักพันเจ้า
เข้ามาเข้าเป็นขวัญจิต
จะรักดังชีวิตใจคิดกรุณา ลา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  ขอให้เจ้าหายโศกพ้นภัยหา โรคให้มีโชคนะน้องยา พี่จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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  พันมัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดังใจ พี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ลา
โอ้ โอละเนอน้องเอ๋ย โอ้ เจ้าน้องเอ๋ย
ขอชื่นเชยพอมีเลยแรงไกล จะรักเจ้า ดังดวงใจ มีใคร ไหนมา
ขวัญเจ้า
เอามาเข้าเป็นขวัญจิต จะรักดังชีวิตใจคิดกรุณา
ขอให้เจ้า หายโศก
พ้นภัยหายโรค
ให้มีโชคนะน้องยา พี่จะ เอา ได้
ยาว ขาวบริสุทธิ์
ลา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 
พั มัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดังใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ลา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  ลาลาลา พี่จะรับขวัญเจ้า
เอามาเข้าเป็นขวัญจิต
จะรักดังชีวิตใจคิดกรุณา ลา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  ขอให้เจ้าหายโศก
พ้นภัย
หายโรค ให้มีโชคนะน้องยา พี่จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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  พันมัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดังใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ลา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 
เออ ละเนอ เอิงเอย
ใจ